สวัสดีจ้า เขียวหวานชาแนลเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
กินอะไรได้ก็คือกิน เพราะมันไม่มีอะไรลงท้องเลย มันกินออกแล้วมันก็อ้วก แต่ก็ยังดีกว่าไม่กินนึกออกปะ
แซ่บคนละแบบครับ อันนี้แต่อันนี้เผ็ด อยากกินแกงส้มยำมะพร้าวอีกไหมคะ
บอก
บ่ ผมไม่ค่อยชอบกินอาหารใต้ครับ อย่ายากกิน กินบ่เป็นครับ บังเอิญแบบอาจจะบ่มักส้มแบบเปรี้ยวแบบนั้นประมาณนั้นนะ ก็เลยบ่มัก ระวังมันดีเข้าจ้า น่าได้ลูกชายแน่เลยครับบอก ก็บอกแล้วว่าระวังมันดีดเข้าตา มันที่ดีดใส่เขาแล้วเนี่ย
ตัวเองเขาอยากกินน้ำหวาน เขาอยากกินน้ำหวาน
ยังไง เนี่ยน้ำแดงไป บูเนี่ยใช้บูเนี่ย บูฮาวายไหม สองคนคือใคร เป็นคนหนึ่งที่ไลฟ์จีกับทุกวันครับ
พี่หนูดีน้ำแดงหมดแน่เลยเนาะ
ถึงพันผู้ติดตาม
กินไหมคะ กิน
ไลฟ์ได้ครับ
เอาน้ำเปล่าก็ได้เดี๋ยวหนูหาแก้วใส่
ทุกคนตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ 3.3 นะ ต้องกดดูในตะกร้าได้ แพ้ท้องไหมคะไม่แพ้เลย
ใส่น้ำ
ชักแพ้บ่แพ้กับบ่ฮู้กันครับ เขาหมายว่าแพ้ มันคืออะไรผมก็ไม่รู้ แต่ผมเพิ่งมีน้องไงผมก็ first เหมือนกันครับครั้งแรก ก็เลยไม่รู้เท่าไหร่ ว่ามันแพ้แบบไหนมันนี้มันคืออะไร กดเลยนะทุกคนตอนนี้เมลอนเหลือแค่2เดี๋ยวเพิ่มให้อีก10เดี๋ยวดูตะกร้านี้ก่อนทำไมมันไม่อนุมัติสักที จริงๆเรามีตะกร้าหนึ่ง ผมปิดดีกว่า เดี๋ยวผมจะให้ flash sale ดีกว่า flash sale ดีกว่าหนึ่งตะกร้านะตะกร้าหนึ่งกล่องนะผมให้ flash sale นะครับ ผมจะปิดนี่แหละ ผมจะถอนอันนี้มันก่อนผมไม่เอาละมันอนุมัตินานเกินไป เอาเราจะลบยังไงวะ ต้องใส่ iPad อยู่แล้วเข้าเดือนที่4เดี๋ยวก็หายแพ้ค่ะใช่คุณหมอก็บอกเหมือนกันครับ
ก็มันจะเข้าเดือนที่สี่แล้วมันไม่หายแพ้สักที
เราก็รอ ตัวเองเดินไปเอา iPad ให้เขาเลยนะ ทุกคนกดได้เลยนะครับบางคนแพ้นานนะใช่ คนบางคนก็นานบางคนก็เร็วแต่ก็ขอให้
อุ้ย
ไม่เป็นบุคคลน้อยที่แพ้นะครับ ผมจะให้ flash sale นะ flash sale flash sale หนึ่งกล่องนะ
โอ้ยหนูใส่เยอะไป
หนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องจะให้ราคาที่เท่าไหร่
ตายแล้ว
หนึ่งกล่อง149ก็ได้อะ หนึ่งกล่อง149หนึ่งกล่อง149นะครับ หนึ่งกล่อง149 บาทตัวเองเอา iPad ให้เขาหน่อย
อยู่ที่ไหน
อยู่ในใจครับ
หืม
อยู่ในใจอยู่ในห้อง นี่ เอาให้เขาหน่อยเปิด
มันนี่ชาแนล
หนึ่งกล่องนะถ้าใครอยากลองก็คือกดได้เลยนะครับ อ่ะรอกดได้เลยอีก1 นาทีเท่านั้น สั่งซื้อแล้วค่ะขอบคุณครับพี่กลับลาววันไหนหรอคะมื้อมือครับผม อยากกินเผ็ดมากนะลูก บางจะได้เป็นแน่นอนจะไหมนะหลาน อ๋อ กินไม่เผ็ดมากครับ กินแบบ นิดๆน้อยๆครับพออยากครับ
ไม่ให้กินก็จะร้องไห้
เนาะ ไม่กินเขาก็จะร้องไห้ อ่ะเหลือแค่ คุณ แล้วก็เมลอน กดได้เลยนะหนึ่งกล่องมาละ หนึ่งกล่องราคาดี หนึ่งกล่องราคาดีหนึ่งกล่องราคาดีสามกล่องราคาก็ดี
เดี๋ยวอันนี้ ไม่ได้เลย
เป็นไร
จืดมาก
จืด
ชิมดู
เขาอิ่มแล้ว
เป็นเหมือนกระดันอะแล้วจืดๆด้วย
อย่าบังคับเขากินได้ไหม เขาจะอ้วน
จริงเลียนแบบเขา
นี่แบบอะไร ขนาดกินไม่ได้นะก็ยังซดเอาซดเอา เนี่ยคำโบท่วงนี่กับโบทิม <laughs> เห็นไหม
คนท้องถ้าโดนขัดใจจะร้องไห้หนูไม่ได้ตั้งใจจะร้องไห้หรอกทุกคนแต่แบบ คือหนูรู้สึกแบบ สมมติหนูยังไม่อาบน้ำอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมล่ะมันเป็นวันพักผ่อนน่ะ แล้ว คือวันที่หนูทำงานน่ะหนูก็ต้องอดทนกับอาการแพ้แล้วหนูก็ต้องทำตัวให้เข้มแข็งเพื่อไปทำงานแล้วพอวันไหนที่ หนูแบบได้พักอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่า มันก็ควรจะเป็นวันที่หนูได้พักโดยที่ไม่ต้องแบบบังคับว่าจะต้องไปอาบน้ำเร็วจะต้องไปนู่นไปนี่คือก็อยากใช้ชีวิตตามแบบตามใจตัวเองเวลาวันว่างเงี้ยเพราะว่าก็ทำงานแทบจะทุกวันอยู่แล้วไง
ให้เลยให้ กดครับผม เขากำลังบรรยายเรื่องชีวิตประจำวันของเขาอยู่นะครับตอนนี้เขากำลังอยู่ในโลกของเขานะครับแล้วก็อยู่ในบ้านของเขาตอนนี้เขายังไม่ได้อาบน้ำนะครับ
แล้วเวลา
อาบน้ำครั้งแรก ล่าสุดตอนไหน อันนั้นล่าสุดตอนไหน
เมื่อคืน
เมื่อคืน
<laughs>
แต่เมื่อคืนก็ดึกอยู่ประมาณตีหนึ่ง ก็ยังเป็นวันใหม่อยู่ก็ยังเป็นวันนี้อยู่ไม่ใช่เมื่อคืนวันนี้ หนึ่งกล่องก็มีนะครับกดได้เลยหนึ่งกล่องก็มีสามกล่องก็มี ผมแนะนำสามกล่องนะจะดีกว่า นะครับ จะดีกว่า
เดี๋ยวหนูก็จะได้
เดี๋ยวหนูก็จะได้อะไรคะ หืม หนู
เดินทางวันที่4วันที่5วันที่ 6แล้วก็วันที่7 อีกวันที่ 7ก็อัดรายการอีก
โอ้ โห โอ้
วันที่8เหมือนจะมีงานอยู่เซ็นทรัลเวสเกต
โอ้ ยังไงอีกนะ
แล้วก็วันที่9อยู่ชลบุรี
โอ้ โอ้โห
วันที่9อยู่ชลบุรี
ถูก
โอ้ยเป็นอีกเนี่ยตัวเอง
คนท้องอย่าอาบน้ำดึกนะคะโอ้ดึกทุกมือครับ3 เดือนเลยเนี่ย หาตัวเอง บอกพี่ๆเขากดหน่อยแล้ว เพราะว่าผมกำลังเพิ่มตะกร้านะ
อันนี้เหลือ30กล่อง อันนี้เหลือเท่าไหร่
เหลือเนี่ยเหลืออันนี้เหลือ10 เซต3กล่อง
อ่ะ
เพิ่มให้
ไม่พี่มินนี่บอกว่า
10 เซต โอ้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  เล็บตีนยาวเนี่ยน่ะ
อ้าว แล้วทีนี้ถ้าหนูคลอดลูกแล้วอ่ะเขาก็จะไม่สนใจหนูแล้วนะ
ใครเขาเหรอ
ใช่
สนใจใคร
ตัวเองก็จะดูลูกตัวเองจะไม่สนใจเขาเลยเขาจะเป็นยังไงก็จะแล้วแต่เขาเลยทีเนี้ย
เหรอ เบบี้บู เหรอเบบี้บูเหรอ
ไม่ใช่คือเขารู้ชะตากรรมเขาแล้วแหละว่าตัวเองก็จะไม่สนใจเขาเลย
หรอรู้ได้ไงรู้อนาคตดิพรุ่งนี้เลขออกอะไร
อืม
พรุ่งนี้เลขออกอะไร
รู้ตัวเองจะไม่สนใจเขาเลยตัวเองจะ
พรุ่งนี้เลขออกอะไร
เลี้ยงเอาแต่ลูกอ่ะ
ฮะพรุ่งนี้เลขออกอะไร รู้ไหม ไม่รู้เห็นไหม เมื่อคืนนี้เขาบอกว่าท้องเขากระตุก ใช่ไหม ทุกคน14 บิ๊กมันจะแบบ เหมือนปลาตอดใช่ไหมเขาบอกว่าเมื่อวานอยู่ดีๆก็แบบ ทึกทึก แล้วก็ปลุกมาดูด้วยนะ ดูอะไรไม่รู้เรื่องเลย นอนอยู่น่ะ ดูมาจับดู แล้วมันรู้สึกไงมันเป็นไง
ไม่รู้
เนี่ย ตัวเองเป็นคนรู้สึก ตอดตอดจ้าเห็นไหม ตอดตอด เช้าก็ฟังเสียงหัวใจ หัวใจก็ถี่ซะด้วย สั่งแล้วนะจ๊ะคูณ 1เซขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ พี่ จิ้มเอาเลยนะวันนี้ราคาดีมากวันสุดท้ายแล้วเออไม่ใช่วันสุดท้ายพรุ่งนี้วันสุดท้าย
แต่มันจะถึงพรุ่งนี้ไหม
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแต่ว่าวันนี้ของจะหมดแล้วค่ะ
พรุ่งนี้อาจจะถึงอาจจะเหลือแค่พุนนะ
วันนี้ของจะหมดแล้วนะคะทุกคน
อันนี้ทานให้ลูกฟังก่อนนอนเด้อครับผม
อารมณ์ไม่พูดกับลูกเลย
พูดแล้วฮัลโหลฮัลโหลคาโล
อืม
คาโล เนี่ยไหนดูนี่ลองพูดดิลองเงื้อขึ้นบนดู
ตัวเองตั้งชื่อให้เป็นลูกแต่ลูกตัวเองอ่ะตัวเองไม่ได้เอาชื่อเขาไปผสมขนาดเขาตั้งเขายังอยากให้ชื่อตัวเองไปผสมเลย
ชื่อว่าอะไร เยนิด
โมแมน
เยนิดเนี่ย เยนิด แล้วก็
อืม
ยายนิดปะ ซื้อยายนิดปะค่ะคน
<laughs>
ยายนิด
บ้าตี
ซื้อผู้หญิงพอนะที่เขาตั้งเขาบอกว่าซื้อถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะตั้งชื่อเยนิด
อือหืออืม
หรือว่ายายนิดครับผมยายนิด่
ไม่ใช
ยายนิดยายนิด
ไม่ใช
ยาย่นิดพอมาผมชอบ ถ้าเป็นแล้วถ้าเป็นผู้ชายชื่อคาโลไม่มีชื่อตัวเองอยู่ตรงไหน
ไม่มีชื่อเขาเลย
ยากไง
อะไร มันเป็นย่าตรงไหน
เขาเปลี่ยนแค่พยัญชนะ
เนี่ย
เป็นแค่ตัวสระพยัญชนะ
บอก
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ